สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ อนุสาวรีย์ทวดดำหัวแพร ซึ่งอยู่ที่ตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเดี๋ยวผมจะพาท่านไป บนศาลของทวดดำนะครับ ท่านครับเดี๋ยวได้พบกับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนปัญญาวุฒินะครับ ที่ได้อัญเชิญทวดดำหัวแพร มาจากบริเวณสวนสาธารณะเขตเทศบาลเมืองพัทลุงครับ อาจารย์สมคิดทองสงนะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับท่านอยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านเล่าถึงการเคลื่อนอัญเชิญ รูปของ ทวดดำหัวแพรหน่อยครับ ว่าเคลื่อนย้ายมาจาก สวนสาธารณะเทศบาลเมืองพัทลุงประมาณปีพศเท่าไหร่ครับ
ครับอนุสาวรีย์นี้เดิมตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะ น่าจะสร้างในช่วงที่ สร้างเมืองพัทลุงย้ายเมืองมาจากลำปำแล้วก็มาอยู่ที่ ศาลากลางปัจจุบันนี้ เข้าใจว่าคงจะสร้างพร้อมๆกับเรือนจำ แล้วก็อยู่ที่นั่นมาหลายปีจนกระทั่งว่ามัน มีมีเสียงพูดข้างนอกว่า มีรูปอนุสาวรีย์โจรอยู่กลางเมือง ผมก็เลยต้องต้องแก้ปัญหาให้กับชุมชนเออถ้างั้นเราก็เคลื่อนย้ายมาอยู่ข้างนอกนะ ก็ ประมาณพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดถึงสี่สิบประมาณนี้ครับ ผมก็ ไป ประสานกับชุมชนบ้างกับ ไฟฟ้าบ้างที่เขา มีกำลังที่จะช่วยได้ก็เคลื่อนย้ายมาแล้วก็เอามาตั้งไว้ในที่ดินของผมที่อยู่หลังโรงเรียน จนในที่สุดทางเทศบาลตำบลแพรกหา สภาวัฒนธรรมก็เห็นว่า บุคคลนี้เป็นบุคคลสำคัญของชุมชนเป็นประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งของจังหวัดพัทลุงก็เลยขอออกมาไว้ที่นี่ แล้วก็ มีคนมา มาบนบานศาลกล่าวตั้งแต่ชาวบ้านจนมาถึงแม้แต่ผู้กำกับ มาจากนราธิวาสติดต่อมาบอกขอมาแก้บนเพราะว่าบนว่าจะให้จับโจรได้แล้วก็จับได้ก็มาแก้บน พี่น้องที่เข้าใจว่าเป็นลูกหลานมาจากเกดะ มาจากกัวลาลัมเปอร์ก็สืบเสาะมา มาหาจนเจอแล้วก็ มาไหว้มาแก้บน แล้วหลังจากนั้นก็มาเยี่ยมเยียนอยู่เสมอ เขาบอกว่าเขามีลูกหลานอยู่แถวแถวโกลกก็มี หรือที่อื่นก็มี แล้วก็ทราบว่ามีรูปบูชาที่ คนก็บูชาบอกว่าเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนให้ ให้ยกมือขึ้นมา ประกาศให้ทวดดำคุ้มครองเขาก็จะเดินทางด้วยความปลอดภัย คนที่ขับรถประจำนี่ก็จะบอกอย่างนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับถ้าสนใจนะครับมาที่ตำบลแพรกหาหมู่ที่อะไรครับตรงนี้
หมู่ที่ห้าครับ
หมู่ที่ห้าอยู่ทางทิศ ตะวันออกไหมครับของโรงเรียนปัญญาวุฒิ
อยู่ตะวันออกครับ
ครับผมตรงนี้
อยู่ใจกลางตำบลเลย
ตำบลเลยครับขอขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้นะครับขอขอบคุณ ท่านอาจารย์ที่ให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการนี้อยู่ ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ